ไม้กวาดรวมใจ สานเส้นใยจากขวดพลาสติก องค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดน อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับ ผมนายภูมิภาคภูชนะศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดน สำหรับที่มาของไม้กวาดรวมใจ ก็เริ่มจากที่องค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดน ที่ได้รณรงค์คัดแยกขยะในชุมชน ทุกครัวเรือน และได้จัดตั้งธนาคารขยะในชุมชน มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2567 และยังดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับ ดังนั้นเพื่อต่อยอดการคัดแยกขยะในชุมชน และส่งเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ ให้กับพี่น้องประชาชน และสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ด้านการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ผ่านการเพิ่มมูลค่าจากขยะ โดยผสมผสานกับอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ซึ่งเกิดการรวมใจของคนในตำบลกุดโดน ทุกคนช่วยกันแยกขยะและเก็บรวบรวมขวดพลาสติก ประเภทขวดน้ำอัดลมนำมาบริจาคให้กับกลุ่มส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าจากขยะของตำบลกุดโดน เพื่อจัดทำเป็นไม้กวาดรวมใจ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดน ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มาอบรมและสอนวิธีการทำไม้กวาด จากเส้นพลาสติก ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดน มีกลุ่มจัดทำไม้กวาดที่จัดตั้งมาได้ 6 เดือน มีสมาชิกเป็นกลุ่มเด็กนักเรียน และเป็นกลุ่มปราชญ์ชาวบ้าน 50 คน สามารถผลิตไม้กวาดจากเส้นพลาสติกได้มากกว่า 50 ด้าม สร้างรายได้มากกว่า 5,000 บาท ซึ่งยังคงดำเนินการไปได้อย่างต่อเนื่อง และองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดนจะให้การสนับสนุน และส่งเสริมการขายให้เกิดความยั่งยืนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมนายต่อยตันย่องเฮงปราชญ์ชาวบ้าน กลุ่มทำไม้ฝาดบ้านกุดโดนตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์สำหรับขั้นตอนการทำไม้กวาด กลุ่มเราจะได้รับขวดพลาสติกจากอบต.กุดโดน และพี่น้องประชาชนชาวตำบลกุดโดน ขั้นตอนที่ 1 ก็จะนำขวดมาล้างทำความสะอาด ขั้นตอนที่ 2 ตัดก้นขวดออก ขั้นตอนที่ 3 นำขวดไปล้างเข้าเครื่องรีดเส้น ซึ่งเราจะรีดเส้นขนาด 5 มิล ขั้นตอนที่ 4 นำเส้นเข้าแบบ และนำไปต้มในน้ำร้อนเพื่อให้เส้นหดตัว ขั้นตอนที่ 5 ตัดเส้นออกจากแบบ และมัดเส้นรวมกัน 20 เส้นต่อ 1 มัด ขั้นตอนที่ 6 เตรียมด้ามไม้กวาดไม้กางเขน ขั้นตอนที่ 7 เข้าด้ามถักเปียกระดูกงู ใช้เส้น 26 มัด ต่อ 1 ด้าม มัดด้วยลวดดำให้แน่นหนา พร้อมใช้งานครับ
ท่านใดสนใจและอยากสนับสนุนติดต่อองค์การบริหารส่วนตำบลกุดโดนได้นะครับ ไม้กวาดรวมใจด้ามละ 100 บาทครับ